ว่าปีนี้บั้งไฟตะไลสอง ติดแล้วติดได้นะครับ ติดนะครับ หลังจากนี้เข้าสู่ลานแล้ว ให้บั้งไฟติดทันที ตีน้อยลงด้วย
ยอดแล้วนะครับอะไรได้ทั้งสองฝ่ายก็มี
หนาก็กระเด็นอีกให้เขา
โอ้ใครจะมีไฟ
Amazing พูดว่า Rocket กลาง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 ครับ Rocket ชูไม่ได้
อะไร2 ล้าน
Perfect perfect สุดยอดสุดยอด
คนไทยก็มี
ก็เคลื่อนเข้าไปเลยนะครับสำหรับบั้งไฟตะไลแสง เป็นยังไงครับพี่น้อง สุดยอดนะครับ ถ้าสุดยอดขอเสียงปรบมือให้ศิษย์พระพีอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อเป็นการให้กำลังใจกับ